ว่าลูกเจ็บจนซีดเบิดแล้ว หน้าตาไห้ ข้อยบ่จักได้เฮ็ดบ่หยัง แล้วก็โทร
เป็นตอนจักโมง ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาว พี่น้องต่างประเทศ บ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาว มื้อนี้กับบ่าวยาวก็สิพาพี่พาน้องไปหาอันยามเบิ่งไอ้นางนะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าคลิปที่แล้วคือบ่าวยาวมาหาอันน้องกระแตนะ น้องมวยนะพี่น้อง ว่าเจ็บท้องเนาะ เป็นหยังกะบ่าวยาวก็อยากไปเยี่ยมไปยามเบิ่งเนาะว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใดแน่ตอนนี้เนาะ เพราะว่าสิบ่ถามบ่ไถ่เบิ่งเพิ่นกะจักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็เลยติดตามเคลื่อนไหวเนาะ ว่าเป็นอาการเพิ่นเป็นจั่งใดก็ต้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าน้องมวยเป็นหยังเนาะ คือได้เจ็บท้องไปหาอยู่หาหมอเนาะพี่น้องเนาะ โอเค จั่งใดก็ไปหาน้องมวยกับเอื้อยนางกันเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคพี่น้อง บ่าวยาวมาฮอดเฮือนซานเอื้อยนางเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กะยายแต๋วก็ยืนอยู่นี่เนาะพี่น้อง ก็พอดีพอดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คือได้ยินข่าวว่าท้อง 5 เดือนเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ถามจากปากลาวพี่น้อง บ่าวยาวสิลงไปถามจากปากลาวเบิ่งว่าท้องได้ 5 เดือนเนี่ยเป็นหยัง <laughs> ปล่อยให้มีลูกมีเต้าเนาะ โอ้ย ก็น่าสงสารเด็กน้อยที่เพิ่นสิเกิดมาเนาะ ก็ลงไปถามเบิ่งอาการของน้องมวยเลยพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยเห็น เย็นหน่วยเดียว 131,000 บ่ยาวเอ้ย
มีหยังนะเอ้ย
ไฟฟ้านี่ 131,000 เอ้ย
เป็นหยังนะยายแต๋ว เป็นหยังจักเขียวจักเขียว สบายดี สบายดี โดย สบายดีล่ะ
สบายดี
อึบ อึบ อย่าสิพาไปเด้อเจ้า มีคำถามที่ถามหลายอยู่ สบายดีน้องล่ะ สบายดีเอ้ย เอ้ย มาวันนี้ก็บ่ได้เป็นหยัง
เป็นเช้านี่จะมาไปโรงเรียน 7 โมง ไปหมู่อยู่โรงเรียนมาส่ง เอาเอื้อยก็ไปจั่งได้เฮ็ด ให้จะมาโทรไปหาชาวบุญ โอ้ย ไปจั่งได้เฮ็ดบ่า เอาไปสุขศาลาก็เจ้าว่า โอ้ย เห็นแต่สติงแล้วว่า เอ้ยเอ้ย อันนี้หาชันยาก็ยังบ่ไข้เต็มที่
ไผน่ะเว้าน่ะว่าเป็นสติงเอ้ย
ในสุขศาลานี่แหละ
อ๋อ
เขาจนบอกให้เอื้อยลงแขวงเลย เอื้อยเลยว่า บ่ไปแล้ว สิไปโรงหมอนี่แหละว่า ไปโรงหมอกลุ่มนี่แหละว่า ไปแล้วให้เขาเอ็กให้ กวดเลือดกวดหยัง เขาจนกวดเยี่ยวนำ เว้าขออนุญาตนะ
โดย
กวดเยี่ยวนำ แบบว่าเขากวดแนวอื่นแล้วมันบ่เห็นเด้จ้ะ ว่าลูกเจ็บจนซีดเบิดแล้ว หน้าตาไห้ ข้อยบ่จักได้เฮ็ดบ่หยัง แล้วก็โทร
เป็นตอนจักโมง
ตอน 7 โมงแล้วว่าเพิ่นเขา
ไปโรงเรียน เด็กมันไปโรงเรียน 8 โมงแล้วก็แบบอาจารย์พอดีอาจารย์อ่านหนังสือ
โอ้ อาการมันเป็นจั่งใดน้องมวย อาการเป็นจั่งใด ว่าอาการเจ้าเป็นจั่งใดตอนที่ บ่ต้องลุก บ่ต้องลุก บ่ลุก บ่ลุก
เจ็บ
นอนรถ ອາການເປັນແນວໃດ ອັນທີ່ຕອນເປັນ?
ເຈັບ ເຈັບທ້ອງ.
ເຈັບທ້ອງ.
ຜູ້ສາວນີ້ເຈັບຈົນໄຫ້ ແບບເຈັບແລ້ວກໍຮາກນຳ.
ອໍ
ເຈັບແລ້ວຮາກບໍ່ເອີຍ?
ຮາກມາຕາມທາງເລີຍ.
ລູກກໍໄຫ້ ໂຍມແມ່ກໍໄຫ້ ແລ້ວເຫັນລູກເຈັບປັນຮາກ ໂຍເຫັນແຕ່ເປັນໄສ້ຕິ່ງ ໃຜເປັນກໍຄັນເຈັບແລ້ວຮາກໄສ້ຕິ່ງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່ກະເພາະ?
ຢູ່ປານນີ້ໄປກວດແລ້ວກໍວ່າກະເພາະບາດນີ້.
ໂອ້
ກະເພາະລຳໄສ້
ອົດເຂົ້າບໍ່?
ມັນບາດ ມັນອັນນັ້ນ ກັບມື້ກິນມື້ບໍ່ກິນ ເຂົ້າ
ແບບບໍ່ຢາກຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໂດຍ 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 ເບິດເທົ່າໃດສະບັດນີ້ເອື້ອຍ?
ລວມເບິດໄປໂຮງໝໍນະ ເບິດ 700,000 ປາຍ 700,000 ເທົ່າໃດ 750,000 ບໍ? ລືມແລ້ວ ເອື້ອຍກໍໄປຊີ້ຫຼົງໆລືມໆ ຈະບໍ່ໄດ້ຈັກຫຍັງບໍ່ຍາວເອີຍ. ແລ້ວກໍມາເສຍອັນນີ້ 170,000 ລວມເບິດມັນ 800,000 ປາຍ ເກືອບ 900,000 ພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ມາວານນີ້ຄືນັ່ງກອງມອກຢູ່ <laughs> ເພາະວ່າໄປໂຮງໝໍ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງເຮົາວ່າ
ເພິ່ນເວົ້າແລ້ວເພິ່ນກໍວາງຢາໃຫ້ກິນບາດນີ້ ຢາຫະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາອັນນີ້ຫັ້ນຕ່າງຫາກ ຢາອັນນີ້ຫະ ຢາອັນນີ້ຫັ້ນເບິດເທົ່າໃດ ລືມ ແສນເທົ່າໃດລະ ຢານີ້ແສນ.
ຢ້ານຫຍັງເນາະ ຢ້ານໂຄວິດບໍ່? ຄືປິດໜ້າປິດຕາໄປຄັກແທ້.
ຈັກເບິດແສນເທົ່າໃດລະ ລືມແລ້ວໂຕນີ້.
ຢ່າດອກ ເບິດເທົ່າໃດກໍວ່າແຕ່ຄົນອັນ
ອັນນັ້ນແຫຼະ
ກິນຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ເບິດທາງຫັ້ນທາງນີ້ກໍດີ ເບິດ
ເປັນຫຍັງດອກ ເບິດກະ
800,000 ປາຍແລ້ວບໍ່ຍາວ ຈົນຕົກສະເງີເລີຍນະ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຮັບໂທລະສັບກ່ອນກໍໄດ້. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກິນບໍ່ໄດ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ກິນບໍ່ໄດ້ເລີຍເຂົ້າ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ເຈັບບໍ່ຫົວ? ຫົວເຈັບບໍ່? ຫົວນະບໍ່ໄດ້ວິນເນາະ ມີແຕ່ທ້ອງຢ່າງດຽວ.
ເຈັບແຕ່ທ້ອງ ຈູນບໍ່ໄດ້ ເອື້ອຍກໍຢ້ານ ຂອງນີ້ເຈັບຢູ່ນີ້ ເຈັບ
ເບິ່ງ ປ່ຽນຊຸດນັກຮຽນເລີຍໄປເລີຍ.
ໄປເສື້ອຜ້າແບບຊີ້
ໄປຄ່າຊຸດນັກຮຽນເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າມັນໝູ່ມາສົ່ງແລ້ວກະທັນຫັນກໍນອນກິ້ງຢູ່ນອກ ເອື້ອຍຈັ່ງໄດ້ເຮັດໂທໃຫ້ນ້ອງສ່ຽວແລະເອົາລົດຈັກມາ.
ໝູ່ກໍໄຫ້ນະ.
ອັດໄປສຸກສາລາແຫຼະ.
ອໍ ແຕ່ວ່າເຈັບໜັກແຮງດີຊະເນາະ ຈົນແບບ
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຈົນບໍ່ຈັກໄດ້ເຮັດ ໂທຫາສາວບຸນບາດນີ້ ກໍໄດ້ວ່າເພິ່ນມາພີ້ ອ້າວ ສາວບຸນວ່າ ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ອ້າວ ຂ້ອຍຊິລົງພຸ້ນໄດ໋ເອື້ອຍ. ເອີ ກໍຢ່າເຈົ້າເຮັດ ມີຫຍັງເອື້ອຍ ວ່າບໍ່ມີຫຍັງ ບໍ່ມີຄຳເວົ້າເລີຍເອື້ອຍ. ວາງທີ່ລາວໂທມາບາດນີ້ ອ້າວ ເອື້ອຍເປັນຈັ່ງໃດ? ຍັງວ່າຊິເອົາໝວຍໄປຫາໝໍ ກໍເຈົ້າເວົ້າວ່າໄສ້ຕິ່ງມັນອັນນັ້ນ ວ່າໄສ້ຕິ່ງຊິແຕກຢູ່ ເອື້ອຍກໍຢ້ານແຫຼະ ໄສ້ຕິ່ງຊິແຕກ ມັນຢ້ານຢູ່ແລ້ວ ໄຫ້ຈັ່ງໃດຊິວ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເອີ ເອື້ອຍມີແລ້ວ ລົດກໍບໍ່ມີ ເຮົາຊິແລ່ນເອົາ ເອີ ຖ້າເຂົາເຈົ້າມາເອົາຢູ່ວ່າດຽວນີ້. ໂທເລັ່ງລົດເຂົາຫັ້ນແຫຼະ ມາໄວແດ່ ວ່າຊິຕາຍແລ້ວລູກນີ້ວ່າ.
ໂດຍ
ເຂົາກໍພ້າວໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ ຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ຈະທຸກແລ້ວວ່າ.
ເຮົາແວະຫາສາວກ້ວຍ ວ່າຊິເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ອັນນ້ອງກະແຕເພິ່ນນັ້ນລະ. ວ່າເອົາເອື້ອຍນາງໄປຫາໝໍເພິ່ນນະ. ໄປຫຍັງ ວ່າອັນນ້ອງໝວຍເຈັບທ້ອງ ຈັກວ່າຊິໄດ້ຄ້າງຄືນບໍ່ຈັກເພິ່ນວ່າ.
คิดว่าสิได้นอนพู้นแหละ จนเขาอันนั้นแหละว่า ว่านอนก็นอนได้ เฮ็ด
สถานการณ์เพิ่นเป็นน่ะติ
แม่น เพิ่นก็จนว่า โอ้ย ได้นอน เพิ่นก็บอกซี้แหละหมอใหญ่
บัดนี้เพิ่นบอกว่ากระเพาะเนาะ
บัดนี้แล้วเพิ่นไปกวดไปเอ็กไปหยังแล้ว แล้วเพิ่นว่ากระเพาะกับอีหยังกับมดลูกมันแบบมันอักเสบ มันอันนั้น เพิ่นว่า กระเพาะลำไส้แน่
โดย โดย
เพิ่นว่ากระเพาะลำไส้อักเสบ มดลูกอักเสบ แบบมันอันนั้นแหละ เอื้อยก็บ่ฮู้เนาะ ก็แม่นอยู่ มันอันนั้นก็ยามบัดทำ แบบว่ายามมันเป็นประจำเดือนมา มันสิเจ็บอยู่ท้องนะ
อันคือปกติของผู้หญิงอยู่แล้วเนาะ
แม่น เอื้อยก็คิดว่าแบบนั้นแหละ บัดมาแล้วมันก็กลายไปเป็นแบบซี้แหละ
โดย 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 โดย
จักแนวเนาะ ของมันอยู่ภายในเฮาก็บ่เห็น
โดย โดย ได้หยังจะกินเอื้อยมื้อนี้นะ
จักได้หยังเอื้อย บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว บ่ได้กินข้าวเลย
บ่ได้กินข้าวเลย
อ๋อ คือต้มข้าวต้มได้กิน กินบ่ข้าวต้ม ต้องข้าวต้ม คำคนป่วยที่ต้องข้าวต้มสดร้อน
ยังบ่ได้กินข้าวนะ กำลังว่า ว่าสิเฮ็ดนั่นแหละ ไปหาเครื่องให้งัวว่าแล้วก็
โดย โดย
กินข้าวกินน้ำแหละ มาบัดลูกมันมาก่อนละเลย อย่าเลย ไปเลย ลืมบ่อยากข้าวเอื้อยก็ได้
ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำเลย
บ่
โอ้ โดย โดย โดย
แต่ภาพจะเบิ่ง <laughs> จะไม่ใช่ไม่เห็น โอ้ย
เนาะ
ตายแล้วว่าโทรว่า โอ้ยว่า
โดย
เมื่อวานนี่บัดบ่าวยาวมาว่ะ บัดถ่ายคลิปจะเพิ่นแม่บ่อยู่
มาอยู่ มาเห็นเพิ่น
เห็นบ่เตียงนะ เห็นน้อง บ่ได้เป็นหยัง เช้านี่ก็ว่าลูกบ่ได้เป็นหยังเอื้อยหั่น
โอ้ โดย
แล้วเพิ่นว่าปะสิเป็นแล้วเป็นบัดเดียว อยู่มันขมังบ่จักแนวเฮ็ดแหละเนาะ
โดย โดย
จักฮุบหยังยังว่า เขาว่าไปนอน ไปนอนแล้วฮุบได้แต่กระถงนี่จังบ่หยัง
โดย อันนั้นลูกไผซะเอ่ยนะ ลูกไผซะนะ
อัน
บ่ ใหญ่นี่ อันปิดหน้านะ
จักลูกไผ อันนี้มันปิดหน้านี่
บ่ได้เรื่องกันนะว่าปิดหน้าปิดตา เป็นแพทย์บ่
ปิดหน้าปิดตาอยู่นี่ เพิ่นก็บ่จักแนวเฮ็ด เพิ่นก็ไห้นำแม่ได้เช้า
เออ ต้ม
เอื้อยปัด เอื้อยปัดซีดเบิดแหละ
ต้มเป็นบ่ข้าวต้มให้เอื้อยกิน อ้าว บ่เป็นแนวใด
หน้าซีด
เอื้อยป่วยนี่ ต้มข้าวต้มให้เอื้อยกินเด้อ
มาปัญญัง ค่าไฟฟ้ากับพี่จังแพงกระโดดเบี้ย จังว่าโอ้โอ้อยู่เอื้อย
บ่เป็นหยัง
โพดเลย
ถือว่า
มีแต่แนวข้าว
คนเฮาบ่เป็นหยังก็ดีแล้วล่ะ
นั่นแหละ เอื้อยก็คิดว่า ลูกส่ำนี้ก็ดีแล้ว เอื้อยให้ลูกชายแล้วไปนำแม่ เว้าว่าไปนำแม่แน่ เอื้อย เพราะว่าเพิ่นให้จ้า ถูก อันนี้หันบุญบ่ยาว เเป็นแบบกระเพาะหยังนี่เอื้อยก็ดีใจ
โดย โดย โดย
คันว่าผ่าตัดไส้ติ่งหันเอื้อยฮับบ่ได้ เป็นหยังฮับบ่ได้ แบบเห็นลูกนั่นแหละ เอื้อยนี่สิซอกต่ออีก
จักสิเป็นได้ใดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้
สิให้ลูกชายนี่ไปเบิ่งน้องซะ และแม่หันฮู้อยู่แล้วว่าเอื้อยนี่มันสิเป็นอะไรบ่ฮู้ แบบกะวางกะเวคือไปเช้านี่แหละ โลเลเลก็มา ໄປຫາໝໍ ໂດຍ ກໍມັນຂອງເຮົາ ອີກຢ່າງເຮົາກໍຄົນໂລກຫົວໃຈຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນເບິ່ງສະພາບອາການຄົນບໍ່ໄດ້ ຄຶດ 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 ຄຶດແລ້ວ ໂອ້ຍວ່າ ນ້ອງໄພ້ວ່າ ຢ່າປ້າ ເຈົ້າຢ່າໄຫ້ ເຈົ້າຢ່າຄຶດຫຼາຍ ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າຊິເປັນອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າກໍ ເອີ ຢ່າຄິດຫຼາຍ ຊະ ບັດນີ້ກໍດີຂຶ້ນແລ້ວ ຍິ້ມແປ້ນຢູ່ໄດ້ຢູ່ດອກ. <laughs> ອາການຕອນນີ້ຍັງເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ໝວຍ?
ເມື່ອຍ.
ຍັງເມື່ອຍຢູ່ບໍ່? ແບບເມື່ອຍໃນທ້ອງໃນໄສ້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຂົ້າໄດ້ຢາກຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ບໍ່ຢາກ.
ເຂົ້ານີ້ບໍ່ຢາກເລີຍ? ອໍ
ເມື່ອຍແລ້ວກໍເຈັບທ້ອງ.
ຍັງເຈັບຢູ່ ເອື້ອຍຫາກວ່າ ເອົາເມືອອີກ ເຂົາເວົ້າແລ້ວວ່າກະຕິນອັນນີ້ບໍ່ນັ້ນ ແລ້ວກໍໃຫ້ໄປກວດອີກ.
ໂດຍ
ເຮັດໄດ້ແລ້ວວ່າ ບໍ່ວ່າກວດແລ້ວກໍຍັງບໍ່ເຫັນ ເຮັດໄດ້ວ່າອັນນີ້ ວ່າສະຕິງກໍມັນຊິໄປລີ້ກັນປານນັ້ນບໍ່ ວ່າຄັນວ່າເປັນສະຕິງກໍໄດ້ ຫາກມັນເຄີຍເປັນ.
ເຄີຍເປັນໄສ້ຕິ່ງບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຄີຍຕັດຍັງ?
ແຕ່ຍັງນ້ອຍ ບໍ່ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕັດ ເພາະວ່າກິນຫວານເດ້.
ອໍ
ເລີຍແບບໄປບູຊາເອົາຫວານນຳເຂົາແລ້ວກິນແລ້ວມັນລະງັບໄດ້ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ໂອ້
ກໍຊິວ່າ ກໍຊິເອື້ອຍຊິຢ້ານ.
ບັດນີ້ກວດເບິ່ງເພິ່ນວ່າບໍ່ເຫັນມັນບໍ່?
ກວດເບິ່ງບັດນີ້ເພິ່ນວ່າບໍ່ເຫັນ. ເອື້ອຍໄປກວດອັນໝໍຕະບຸນໂຮມຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍບອກວ່າຄັນເຈັບອີກບັດນີ້ໃຫ້ເຈົ້າຕຽມໄປຜ່າຕັດໂລດເດີ ໄປກວດປີກາຍນີ້.
ໂອ້
ຂ້ອຍກໍຈັ່ງວ່າຂ້ອຍຢ້ານແຮງຫະ ລູກມັນເຈັບບັດຫາ
ເພາະວ່າເຄີຍຮູ້ມາຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍຈັ່ງວ່າຢ້ານ ແຕ່ອັນນີ້ເປັນໄດ້ວ່າໄປກວດເພິ່ນວ່າບໍ່ເຫັນ.
ໂດຍ ໂດຍ
ກໍຍັງອຸກຢູ່ ດີໃຈກໍຊ່ຳວ່າບໍ່ດີໃຈແລ້ວວ່າຕຽງເອີຍ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ອັນ
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ອັນ
ຊີ້ແຫຼະ ເຫັນແລ້ວ
ແຕ່ວ່າໄສ້ຕິ່ງນີ້ກະ ທຳເອົາທັນກໍຍັງນັ້ນຢູ່ດອກເນາະ ຄຳວ່າເຈັບນະ ໄປທັນນະກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ກໍຖືວ່າທັນຢູ່ ບໍ່ເຖິງວ່າແຮງປານໃດດອກ.
ກໍຄິດແບບນັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນໆ ຖ້າມັນມະເຮັງອີ່ຫຍັງໄປຈັ່ງຊີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ຢາກຍາກໂລດພຸ້ນ. <laughs> ຄຳພວກໄສ້ຕິ່ງນີ້ ຖືເຮົາໄປທັນນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າໄປໃຫ້ທັນນັ້ນນະ ຄືເວົ້ານະ ໄປບໍ່ທັນກໍແຕກກ່ອນນະ.
ກໍອັນນັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍກໍຄິດແບບນັ້ນແຫຼະ ຄືລູກເຈັບເຊົ້ານີ້ ມັນຊິແບບນີ້ ສີດເບິດກີ່ຊົບມັນອິດເລີຍ. ໂອ້ຍ ວ່າແຕກແທ້ໆ ບາດນີ້ແຕກແທ້ໆ ເອື້ອຍມີແຕ່ຄິດວ່າແຕກແທ້ໆ ເພາະວ່າ ໂຍ ຂອງໝໍເຂົາກໍບອກເນາະ ກໍຄິດວ່າແບບໄປຄລີນິກກໍຮູ້ຢູ່ແລ້ວນະ ຮູ້ແກ່ໃຈຢູ່ແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້ ເຂົາບອກວ່າຄັນມັນເຈັບແລ້ວເຈົ້າຕຽມໄປຜ່າຕັດເລີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄິດແລ້ວນີ້ກໍນະ ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວເນາະ ລູກວ່າຊິບໍ່ລອດແທ້ໆ ເລັ່ງພວກລົດໄມ້ໄວ້ແນ່ວ່າລູກຊິຕາຍແລ້ວວ່ານີ້ເອີຍ ປ້າວ່າໄປແລ້ວດຽວນີ້ແຫຼະວ່າ ເອື້ອຍຢູ່ສຸຂາພຸ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກັບມາບໍ່ຈັກໜ້າຈັກຫຼັງ ແຂກນ້ອຍກໍຈັກເພິ່ນໄດ້ຫຍັງ ເອົາເອງໂລດແມ່ວ່າ ຈັກແນວແລ້ວນີ້ ຕິບເຂົ້າເອົາໄປນີ້ເດີວ່າ ຈັກເຂົາເອົາບໍ່ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງລະວ່າ ບັດໄປແລ້ວ ອັນໝູ່ໃນລົດອັນແລກກໍເຈົ້າລົງຢູ່ທາງນີ້ ເຂົາຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະ ມັນສວຍນະ ຂາຍປ້າ ອັນນີ້ແຫຼະປ້າເຂົ້າເຈົ້າ ອັນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຕິບເຂົ້າເລີຍວ່າແຕ່ເຊົ້າມາ <laughs> ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຕິບເຂົ້າເລີຍວ່າມັນມີ ມັນບໍ່ມີ.
ຈົນບໍ່ຢາກຮອດເຂົ້າຮອດນ້ຳບໍ່?
ບໍ່ຢາກເລີຍ ບໍ່ຢາກ.
ເອີຍເນາະ.
ເມື່ອຍ ບໍ່ຢາກແນວເລີຍ.
ໂອເຄ ຊັ້ນ
ແຕ່ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຍັງເຈັບຢູ່ ຈັກແນວໃດແລ້ວ ເຂົາກໍໄດ້
ກໍຍັງດີຢູ່ ຍັງ ກໍຖືວ່າຢູ່ໃນອັນນອນພັກຜ່ອນນັ້ນນະ ກໍຄືຊິດີຂຶ້ນແລ້ວມັ້ງເນາະ ກໍຊິບໍ່ເຈັບຂຶ້ນອີກແລ້ວຫວາ.
ເອື້ອຍກໍຄິດວ່າໃຫ້ມັນເປັນແບບນັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ມັນດີຂຶ້ນແບບນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ຢາ ເພິ່ນກໍເອົາໃຫ້ຫຼາຍ ຈັກຢາຫຍັງ ຢາບໍ່ຮູ້ເລີຍ ບໍ່ຈັກບໍ່ນັ້ນເລີຍ ຢານີ້ຫຼາຍເຕັມທີ່ ຢານີ້. ຈັກຢາຫຍັງ ຢາບໍ່ຮູ້ບໍ່ຈັກ ຄົນລະເມັດສອງເມັດບໍ ຢານີ້ກໍໄດ້ ຫາກເພິ່ນສັກຢານັ້ນແຫຼະນະ.
ມີ
ເພິ່ນສັກຢາປີສັງແລະ ຢາຕ້ານເຊື້ອຕ້ານເຊື້ອນັ້ນແຫຼະ ສຸກສາລານີ້ກໍສັກສອງເຂັມເຊົ້ານີ້.
ໂດຍ
ແລ້ວກໍໃສ່ສະໂລມນຳ ໄປພຸ້ນເພິ່ນກໍໃສ່ອັນຢາອັນຄົນນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍເວົ້າໃຫ້ມັນເຊົາໃຫ້ທຸແລ້ວ ຈັກແນວຈັກແນວນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະໂອເຄຊະເອື້ອຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງຫຼາຍກໍດີແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຈະວ່າຈັ່ງໃດກະອາການບໍ່ດີຫຍັງຂຶ້ນກະອັນໂທຫາເຮົາກໍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂທຫາເຮົາກໍໄດ້ ເທື່ອເຮົາຊິໄດ້ແລ່ນມາຫາ ໂດຍ ພາໄປອີກ ຖ້າວ່າອາການນ້ອງມັນຂຶ້ນອີກນະ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ດຽວເທື່ອມື້ອື່ນຄືເຮົາຊິມາຢ້ຽມໃໝ່ດອກ ໄປຊິໂທມາຖາມເອົາແລ້ວເນາະ ໂທມາຖາມເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນວ່າອາການຍັງບໍ່ດີຂຶ້ນກໍຈັ່ງໄປໃໝ່.
ໂດຍ ບຸນແລ້ວວ່າແມ່ກໍວ່າຊິໄປຢ້ຽມໝູແດງແດ່ມື້ນີ້ແຫຼະ ຍັງຈະເກີະຈະເກີມ ຍັງໄປ ຢາກເອົາເຄື່ອງມາໃຫ້ງົວແດ່ ຫຼາຍໆຢ່າງ ຊັ້ນລະພໍແຮງອີກ ຄວານຊິແລ່ນມາແຕ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ລູກກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປໃສຍັງວ່າ.
ໂດຍ ໂອເຄ ສຳເຮົາບໍ່ກວນແລ້ວ ບັດນີ້ກໍໄປຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແດ່. ໂດຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງແລ້ວກໍໄດ້ <laughs> ມີແຕ່ຕົ້ມເຂົ້າຕົ້ມເພິ່ນກິນແຫຼະ. ໂດຍ. ມີແຕ່ສ່ຳນັ້ນແຫຼະຄົນປ່ວຍ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມເຂົ້າຕົ້ມເດີລູກໃຜ ບໍ່ໄດ້ຈັກກັນເດ້.
ໄປລີ້ຢູ່ທາງຫຼັງເດີ.
ໂອເຄ ຈ້າເອື້ອຍ ບັດນີ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນເລີຍ ແລ້ວບັດນີ້ ຢູ່ດີມີແຮງ ຢູ່ດີມີແຮງ ດຽວມື້ໜ້າມື້ຫຼັງເຮົາຊິມາຢ້ຽມໃໝ່. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ອັນ ມາຕໍ່ກັບເจ๊ແຕວຕໍ່ເລີຍບາດນີ້. ສະບາຍດີເອື້ອຍ. ອັນນີ້ລູກໃຜຊັ້ນນີ້ນະ?
ລູກຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ກໍລູກເຈົ້າບໍ່ຊັ້ນນີ້?
ໂດຍ.
ເອົາ ຕອນນັ້ນ ອໍ ຜູ້ນ້ອຍໆຕອນນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ແລ້ວຄືວ່າທ້ອງອີກບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດກໍຄືຍັງເອົາຢູ່?
ມັນຢູ່ເນາະ ມັນແບບມັນຂະມັງ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຄຸມບໍ່ຊະ?
ໂອ້ຍ ບໍ່ຄຸມ ມັນກໍຄຸມບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ຄົນບໍ່ທັນໄດ້ພໍປີ.
ບໍ່ໄດ້ຄຸມກຳເນີດບໍ່?
ໂດຍ. ທັນໄດ້ຄຸມ ວ່າຊິຄຸມລະ ໄປຊື້ແນວມາເຕັດເບິ່ງ ວ່າຊິໄປສັກຢາຄຸມວ່າ.
ຈັກເດືອນແລ້ວນີ້ນະ?
5 ເດືອນແລ້ວນະ.
5 ເດືອນບໍ່ນີ້? ທ້ອງຈະຄືແປແຕັບຢູ່ເນາະ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ ວ່າເຂົ້ານ້ຳກິນກໍຈະບໍ່ມີ <laughs> ຍັງເອົາລູກເອົາເຕົ້າຢູ່.
ແຕ່ລະມັນຢູ່ເນາະ ກໍຈະເອົາອອກກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ຂຶ້ນຍັງໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ເປັນລຳບາກບໍ່ ບໍ່ເອົາອອກ.
ຊິເຮັດແນວໃດຊະບັດນີ້ນະ?
ເອົາເລີຍ ເຮັດໄດ້ຊະ. ບໍ່ເອົາເຮັດໄດ້ຊະເນາະ.
ອັນນີ້ກິນນົມ ເພິ່ນກິນນົມຫຍັງຊັ້ນນີ້ນະ?
ກິນນົມເດັກຊອຍ.
ອໍ ນົມເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວບໍ່ຕອນນີ້?
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນນະ.
ອໍ
ບໍ່ໄດ້ກິນຕັ້ງແຕ່ບ່າວຕຽງເອົາ
ແມ່ນບໍ່?
ພໍດີໄດ້ເພິ່ນເດ້.
ແລ້ວໄປແລກເຂົ້າແລກນ້ຳມາໃຊ້ກິນແຕ່ຄຸມື້ນີ້ບັດ
ໄປຫາໄຂ່ມົດດອກມົດແດງມາຂາຍແລ້ວກໍໄດ້.
ໃຜໄປນະ?
ລາງເທື່ອກໍຂ້ານ້ອຍນີ້ໄດ້ໄປເອງ.
ອໍ ຄືກໍເອື້ອຍແຕວບໍ່ໄປເອງອະ?
ໂດຍ ອັນນີ້ພໍ່ໄປມານີ້ ພໍ່ໄປ ພໍ່ໄປ ມື້ນີ້ພໍໄດ້ເງິນຊື້ເຂົ້າຊື້ນົມໃຫ້ລູກ. ໄປກໍໄດ້ຢູ່ ມື້ລະ 30-40 ພໍໄດ້ມາຊື້
ໄຂ່ມົດແດງນຳບໍ່? ຄືວ່າ ອັນ ເຂົ້ານ້ຳກໍບໍ່ມີກິນ ຍັງເອົາລູກອີກຢູ່ ເຮົາວ່າຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ
ເຮັດໄດ້ເນາະ ມັນໜັກຢູ່ເນາະ.
ເກີດນະເນາະ.
ມັນເກີດເຮັດໄດ້ຊັ້ນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຜູ້ເພິ່ນຢາກໄດ້ເພິ່ນຄືບໍ່ເກີດນະເພິ່ນ.
ມັນພາດມານະເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ບໍ່ຢາກໄດ້ນະກໍ ໂອ້ຍ
ຜູ້ບໍ່ຢາກໄດ້ນີ້ອອກມາຕະຫຼອດ.
ແຕ່ບໍ່ຈັກແມ່ນຊິເຮັດລະ ແຕ່ພີ່ເວົ້າກັນວ່າຊິເອົາອອກວ່າ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເອົາອອກເຮັດຫຍັງເດ້ວ່າ ບໍ່ຢາກໄດ້ລະມາ ເອົາມາກໍຊິລ້ຽງ.
ໃຜນະ?
ຄົນໃນບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ບັດນີ້ເຈົ້າຊິໃຫ້ຄົນບໍ່ບັດນີ້? ຟັງເບິ່ງກ່ອນຕິ ຟັງເບິ່ງສະຖານະການກ່ອນ.
ຕາດຳໆ ເກີດມາມັນຕາມກ້ອງມັນແກ
ລູກເຈົ້າຂອງກໍແພງຢູ່ຕິ.
ໂດຍ ທຸກກໍຍາກລ້ຽງອັນນີ້ແຫຼະ. ເຮັດໄດ້ຊະ ຫາຊື້ຂອງກິນນີ້ແຫຼະ ມື້ອົດມື້ໄດ້ກິນນີ້ລະ.
ເຈົ້າເປັນຫຍັງ ຄືຍ່າງຈັກສຽວ
ຄົນນີ້ເປັນຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນນະ.
ອໍ ອັນເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ຍ່າງປົກກະຕິບໍ່? ເອົ້າ
ເປັນອັນນີ້ແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນນະ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ສັງເກດເຈົ້າຍ່າງເບິ່ງແດ່.
ພໍ່ແຕ່ຍັງນ້ອຍແລ້ວ ມັນອັນນັ້ນໄດ້ຢູ່ນຳເພິ່ນເລີຍ ແມ່ຕາຍແຕ່ຍັງນ້ອຍແຫຼະ ປ້າອັນແມ່ເຖົ້າລ້ຽງ ແມ່ເຖົ້າລ້ຽງແລ້ວ ລູກປ້ານະຢຽບ ຢຽບແລ້ວກໍກະໂຊກມານີ້ໄດ້ນີ້ ກະໂຊກນີ້
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ລູກໂປ່ງໄປມັນກໍເປັນແຕ່ຊີ້ແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນ ບໍ່ໄດ້ເປັນ.
ຈັກຄົນນະເອື້ອຍລູກເຈົ້ານະ ເຮົາລືມແລ້ວ.
ຫ້າຄົນ.
ຫ້າຄົນບໍ່ທັງເບິດນີ້?
ໂດຍ.
ອັນຫົກຜູ້ຊິຂຶ້ນມານີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຫົກຜູ້ຢູ່ໃນທ້ອງ.
ອັນຜູ້ນີ້ນີ້ຈັກປີແລ້ວນີ້? ຮອດແລ້ວບໍ່?
ນີ້ຮະ ຍັງບໍ່ທັນຮອດປີເດ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຮອດເນາະ.
ໂດຍ.
ເດືອນ 5 ຮອດ.
ເດືອນ 5 ຮອດປີ.
ອີກຜູ້ໜຶ່ງ ອີກຜູ້ໜຶ່ງໄປໃສອີກຜູ້ໜຶ່ງ?
ຜູ້ໜຶ່ງຮະ?
ໂດຍ.
ຕຸກນະ ໄປນຳພໍ່.
ໄປແຍ່ໄຂ່ມົດແດງນຳພໍ່.
ໂດຍ.
ນອກຈາກໄຂ່ມົດແດງນີ້ ມີວຽກມີງານຫຍັງບໍ່ທີ່ເຮັດໃນບ້ານ?
ຕັດອ້ອຍລະ.
ຕັດອ້ອຍ.
ອອກຈາກບໍ່ແດງຕັດອ້ອຍ ກໍມີຕັດອ້ອຍ. ອັນນີ້ມັນບໍ່ມີອັນບ່ອນໄປຕັດອ້ອຍເດ້ ນີ້ຈະວ່າໄປເອົາໄຂ່ມົດແດງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນີ້ກໍເອົາໄຂ່ມົດແດງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄປຕັດອ້ອຍນະ ໄປຕັດອ້ອຍແຕ່ເກົ່ານະ ໄປເອົາໄຂ່ມົດແດງນະ. ເບິດບ່ອນຕັດອ້ອຍແລ້ວເດ້. ມີກໍແບບວ່າເຂົາເຈົ້າໄປນອນຕັດຫັ້ນນະ ເຮົາກໍຍາກລູກຍາກເຕົ້າແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກະເຮົາເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ນ້ອງແຕຢູ່ ແລ້ວແບບ ເພາະວ່ານ້ອງກະແຕກໍໄປຢູ່ນຳສາວກ້ວຍເພິ່ນບໍ່? ໄປນອນຢູ່ຫັ້ນກິນຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ເອີ ຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ຖືກກັບອ້າຍເພິ່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ຖືກກັບອ້າຍພ້ອມ.
ເອີ ບໍ່ຖືກກັບອ້າຍເພິ່ນແລ້ວກໍແມ່ເວົ້າກໍບໍ່ຖືກກັນ ແລ້ວກໍ
ໂດຍ
ພາກັນໄປ ແມ່ເວົ້ານະ ແມ່ບໍ່ປະບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ ແມ່ກໍວ່າ.
ແຕ່ມັນລ້ຽງກັນບໍ່ກຸ້ມ.
ລ້ຽງກັນບໍ່ກຸ້ມ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນນະວ່າປະລູກ.
ກະບໍ່ຮ້າຍບໍ່ຄຽດລູກແລ້ວວະເນາະ ໄປຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ໄປຊິຮ້າຍຊິຄຽດຊິເດ້ ມັນໄປແລ້ວມັນຍັງນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ອີກນີ້ ມັນບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຢູ່ຄ່ອຍນະ ຈະເຫັນບໍ່ ຈະມາແຕ່ລະເທື່ອກະ.
ຍິ່ງເຫັນລູກໄດ້ດີ ຍິ່ງດີໃຈແລ້ວເນາະ.
ເອີ
ເພາະວ່າຢູ່ນຳເຮົາກໍຄືເຫັນນັ້ນບໍ່?
ເອີ ຢູ່ນຳເຮົາກໍເຮົາ
ບໍ່ມີຊີ້ແຫຼະ
ລ້ຽງບໍ່ກຸ້ມ. ເຮົາລ້ຽງກໍຍອດບໍ່ກຸ້ມແລ້ວເຮົາກໍປ່ອຍເຂົາໄປ ບ່ອນໃດເຂົາຢູ່ສະດວກເຂົາໄປນະ ແບບນີ້ນະ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າ ເອີຍ ແມ່ນດອກວ່າ ເອີ ປະລູກ ຖິ້ມລູກ ບໍ່ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ນະ ເຮົາກໍເລີຍວ່າ ເພິ່ນວ່າເອົາມາໃຫ້ຫຼາຍກະ ຜູ້ເປັນຜົວນະມາໄປຂາຍໄປຫຍັງ ກໍເລີຍ ເອົາ ໃຫ້ນ້ອງກະແຕຕັກເອົາມາໃຫ້ <laughs> ພໍໄດ້ກິນ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດແລ້ວ
ບໍ່ ຢ່າລະບໍ່ບັດນີ້? ຢ້ານວ່າບໍ່ມີຢູ່ຈ້ະ ຈັ່ງວ່າຢ່າ.
ບໍ່ ມີກໍບໍ່ເຮັດ. ຊື່ແຫຼະ ມີກໍບໍ່ເຮັດ. ເມຍເວົ້າວ່າ ຄັນວ່າເຈົ້າຊິລ້ຽງລູກ ເຈົ້າຢ່າ ຢ່າຕັ້ງແຕ່ໄດ້ເດືອນແລ້ວນະ.
ບໍ່? ໂອ້
ຢ່າຕັ້ງແຕ່ 3-4 ເດືອນແລ້ວນະ ຢ່າ.
ດີແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຢ່າໄດ້ນະ.
ນັ້ນລະ ມີແຕ່ໝໍຜູ້ຊາຍລະ.
ຍັງບັດ ຍັງຜູ້ລູກບັດນີ້
ຜູ້ລູກ ຢ່າແລ້ວ.
ດີແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຢ່າໄດ້.
ຢ່າໄດ້ ມັນແບບວ່າຫັ້ນນະ ມັນເຮັດໃສ່ລູກມັນຊື່ໆ ບໍ່ແມ່ນວ່າມັນຕັ້ງ ມັນຈະຕິດໄປເລີຍ.
ໃຫ້ລູກຜູ້ຊາຍນະບໍ່?
ລູກຜູ້ຊາຍມັນເຮັດບໍ່ຫາຫຍັງແລ້ວ ມັນຫາຫຍັງແລ້ວມັນບໍ່ຢາກຊື້ ແບບຫາຫຍັງມັນດຽວນະ ແບບນັ້ນນະ. ອັນນີ້ນະ ບອກລູກ ລູກບໍ່ຟັງ ແລ້ວເມຍເວົ້າ ຖ້າເຈົ້າຊິຢ່າແລ້ວກໍຢ່າເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່ຢ່າແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າເລີກກັນ ເຮົາບອກວ່າ ແຍກທາງໄປທາງໃຜທາງມັນ ມັນບໍ່ຢ່າ ຢ່າໄດ້ 3-4 ເດືອນ ບໍ່ໄດ້ວ່າໝູ່ເອົາມາສູ່ນະ ມັນຫາກບໍ່ເຮັດ ມັນຄິວ.
ດີໃຈນຳຊະເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເລື່ອງ ເປັນເລື່ອງຈິງເນາະ ກໍຖືວ່າ
ບໍ່ ແບບວ່າຄົນບໍ່ຢາກກັບຄົນຢາກນະ ຈະເບິ່ງໜ້າຕາໂລດ ຄົນບໍ່ຢາກໜ້າຕາມັນຈະເຫຼືອງໆ. ອັນນີ້ລະໜ້າຕາມັນເຕັມກະປຸກເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ຢ່າຫຼາຍເດືອນເຕີບແລ້ວ 3-4 ເດືອນແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ເມຍເລີ່ມຕັດອ້ອຍ. ຢ່າ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເມຍເລີ່ມຕັດອ້ອຍແລ້ວ ເມຍກໍຢ່າ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້
ເຮັດນະກໍ ໂອ້ຍ
ດີໃຈນຳ ຈັ່ງຍິນດີນຳເນາະ. ກໍເຮັດຈັ່ງໃດເບິ່ງລູກເຕົ້າກໍຊິໄດ້ນະ ໂອ້ຍ ຍັງນ້ອຍຍັງໜຸ່ມຢູ່.
ເຈົ້າຊິຄິດຊິລູກເຈົ້າແລ້ວກໍຄິດ ເຈົ້າບໍ່ຄິດ ເຈົ້າທຳຕໍ່ໄປແລ້ວກໍສຸດແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ. ບອກ ເຈົ້າເລີກ ເລີກ ເລີກແລ້ວ ເຮັດໄປຊະ ມັນເປັນໄກໄປຊະ. ເລີກ ເພິ່ນກໍເປັນຄົນປົກກະຕິ ຫາຢູ່ຫາກິນໄປຄຸມື້ຄຸມື້.
ດີ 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 ດີຈ້ະ ເອີ ເນາະ ກໍໂອເຄຈ້ະ ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳ ດີແລ້ວ.
ເລີກແລ້ວ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ກໍເຂົ້າກັບພຸ້ນແຫຼະ ຄືເຮົາກິນນີ້ກໍນ້ອງກະແຕເອົາມາໃຫ້ແລ້ວເນາະ ພໍໄດ້ກິນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຊ່ອຍກັນໄປໄດ້ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຊ່ອຍຫຍັງຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍບໍ່ມີຄືກັນເດ້. ກໍມີແຕ່ເຈົ້າແຫຼະ ຂໍໃຫ້ໂຊກດີບັດນີ້. ເພາະວ່າຜູ້ຊິເກີດມານີ້ອີກກໍຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ.
ບອກຜູ້ອ້າຍນີ້ຢາກໄດ້ຜູ້ຊາຍ ຢາກໄດ້ຜູ້ຊາຍແລ້ວຊິຢ່າອັນນັ້ນ. ຢາກໄດ້ນ້ອງຜູ້ຊາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ແຕ່ຜູ້ຍິງ ບໍ່ໄດ້ຜູ້ຊາຍ ໄດ້ຜູ້ຊາຍນັ້ນ ເຮົາຊິຮັບລ້ຽງເບິດວ່າ.
ເພິ່ນວ່າຊິຮັບລ້ຽງຕິ? ໂອ້ ໂດຍ.
ໄດ້ຜູ້ຊາຍເພິ່ນຊິລ້ຽງ. ເພິ່ນເອົານະ.
ໂອເຄ ໂອເຄຈ້ະ ໂອເຄ ຈັ່ງໃດກະເນາະ ຂໍໃຫ້ໂຊກດີບັດນີ້ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ.
<laughs> ເຮັດຈັ່ງໃດຈະມັນເກີດມາ ມັນເປັນມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນມາ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຕັ້ງໂຕບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ.
ຕັ້ງໂຕບໍ່ທັນ ໃຜກໍຢາກ ບໍ່ຢາກມັນເກີດດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ມັນເປັນມາແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດຊະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂຊກ ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ น้องมวยกะ อาการตอนนี้กะติดตามเบิ่งเนาะพี่น้อง กะจักสิว่าดีขึ้นส่ำใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ น้องก็ยังแบบยังเมื่อยยังเจ็บท้องอยู่ เจ็บท้องเจ็บไส้เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อน ตอนที่เพิ่นยังน้อยน่ะ เอื้อยนางลาวบอกว่าน้องมวยเคยเป็นไส้ติ่งเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นกินหวานละลายออกนะพี่น้อง ทีนี้ลาวก็เลยย้านเนาะ ตอนที่น้องเจ็บย้านว่าไส้ติ่งพี่น้อง ก็อาการของน้องตอนนี้ก็ยังบ่ดีคักปานใดพี่น้อง ก็ต้องติดตามเบิ่งเนาะ คันว่าจั่งใดก็บ่าวยาวก็ติดตามเบิ่งอยู่ แล้วก็เรื่องของยายแต๋วต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ท้อง 5 เดือนเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดจั่งใดมันได้เกิดขึ้นมาเนาะ ก็เพิ่นก็ เอ้า พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ทุกข์ก็อยู่สมทุกข์นี่แหละเนาะ เพิ่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดเฮาก็ มันเกิดขึ้นมาเด้อ แต่ละคนแต่ละคนก็เลือกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องมวย หรือว่าครอบครัวเอื้อยนาง หรือว่าครอบครัวยายแต๋วเนาะ ก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวเข้ามาได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าน่าสงสารพี่น้อง สำหรับครอบครัวยายแต๋วตอนนี้ก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีข้าวน้ำกินแหละเนาะ แต่บ่าวยาวก็ได้เอาข้าวมาให้ทางน้องกระแตนะพี่น้อง เอามาให้ ตักมาให้แม่เพิ่น ส่วนเอื้อยนางก็ <laughs> น้องมวยป่วยพี่น้อง ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะ อยากช่วยเหลือครอบครัวใดก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวเข้ามาได้คือเก่าเนาะ ทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ บ่าวยาวก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาวเนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่เป็นกำลังใจบ่าวยาวตลอดๆ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่สู่ทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน สบายดี